สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับคุณชัยสุดแสนอีกแล้วนะครับ ยามเย็นเนาะก็มีข่าวเร่งด่วนที่เราต้องพูดคุยกันในเวลานี้นะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เรา จะมาขออนุญาตพูดคุยเกี่ยวทางด้านอ่าเกี่ยวกับเงินเกษียณแล้วก็พินัยกรรมหรือทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ต่างประเทศครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมเนาะ อ่ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยด้วยครับ ก็สดสดร้อนๆนะครับสำหรับคนไทยที่อยู่อ่าต่างประเทศเอ่ยหรือประเทศไทยนะครับที่อ่าเกี่ยวทางด้านทรัพย์สินเงินทอง นะครับทรัพย์สินเงินทองของสามีของท่านที่อยู่ประเทศอ่าต่างประเทศนะครับผม โอเคแป๊บนึงนะครับ ผมเช็คเสียงโอเคไหมเสียงโอเคไหม เสียงน่าโอเคนะ นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสแตนด้วยครับผม โอเคเสียงชัดเจนคืออย่างนี้ เอฟ ซี ต้องเข้าต้องเข้าเข้าเข้าใจก่อนว่าตอนเอ่อ สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยอ่ะคนไทยที่อยู่ประเทศไทยใน เอฟ ซี นะคนไทยอยู่ประเทศไทยแล้วก็ มีสามี นะครับที่เสียชีวิตที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็เขามีเอ่อเกี่ยวกับ ทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศ และลูกชายมามาบอกโอเคเดี๋ยวฉันทำเงินแม่ไม้ให้นะฉันจัดการนู่นนี่ฉันจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอนะแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขามีพ่อของคุณมีทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ต่างประเทศเช่นมีบ้าน มีรถมีเงินธนาคารอันนี้ลูกชายไม่บอกแต่ลูกชายบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเหลือคุณเต็มที่นะผมจะช่วยเหลือเงินแม่ไม้คุณนะไม่ต้องให้จ้างใครนะเดี๋ยวผมช่วยเต็มที่แบบว่าเหมือนเหมือนว่าจะดี แต่มันไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าสวัสดีครับทุกท่านครับเนาะสวัสดีทุกท่านครับผมฟลอริดาไทยแล้วก็คุณนกแก้วนะครับสุวรรณนะครับผมแล้วก็คุณนภาลัยนะครับก็สวัสดีทุกท่านกับไลค์กดแชร์นะครับเนาะคุณฟรีด้านะฮะไทยนะครับก็สวัสดีครับผมเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคือเหมือนทำดี นะเหมือนเขาทำดีอะไรต่างๆให้ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เออฉันช่วยเหลือเธอนะในด้านกฎหมายนะเธอไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเธอได้เงินไม่ไม่นะผมบอกอ๋อดีแล้วถ้าลูกชายช่วยก็ดีแต่ปัญหามีจุดหนึ่ง เอฟ ซี การฟังกันดีๆปัญหาก็คือว่า ผมก็ถามว่าเอ้าแล้วบ้านล่ะ เขามีอะไรที่ประเทศเยอรมนีไหมมีมีบ้านค่ะ อือหือ มีพินัยกรรมไหมไม่มีพินัยกรรมโอเคอย่างน้อยภรรยาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละโอเคมีอะไรอีกมีเงินธนาคารไหมมีเงินธนาคาร โอเคดีมีเงินธนาคาร แล้วแกบอกว่าแต่ลูกชายเขาช่วยนะคุณชัยคุณทิพพานสวัสดีครับผมเนาะ ลูกชายเขาช่วยดีมาก ช่วยแบบไหนครับ ก็เขาทำเงินแม่ไม้ให้อันนี้ผมดีผมคิดว่าดีอยู่แล้วถ้าทำเงินช่วยเหลือเงินแม่ไม้ดีกรอกเอกสารให้ดีแต่ปัญหาคือว่าพี่ฟังกันดีๆตื่นได้แล้วพี่นะก็คือว่าแล้วไอ้เกี่ยวกับ เงิน ทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ในประเทศเยอรมนีนะ อ๋อเขาบอกไม่มีคุณพี่ ที่ผมเห็นเอกสารข้างในมันมี นะครับที่เห็นเนี่ยเอกสารข้างในมันมี เพราะฉะนั้นคุณพี่มีสิทธิ์ได้ทรัพย์สมบัติที่ต่างประเทศเช่นมีสิทธิ์ได้บ้านของเขามีสิทธิ์ได้เงินธนาคารของเขามีสิทธิ์ได้หุ้นของเขาและมีสิทธิ์ได้เงินแม่ไม้ด้วยไม่ใช่ว่าลูกชายมาทำเงินแม่ไม้ให้ และเอกสารที่ส่งมาให้คือไปมอบอำนาจเดินเรื่องต่างๆที่ประเทศเยอรมันให้หมดเลยอันนี้ต้องข้อควรระวังนะครับผมคุณนกแก้วฟังคุณชัยได้ความรู้ขอบคุณมากค่ะมากๆค่ะขอบคุณมากครับเช่นกันครับเพราะฉะนั้นคุณอาชานะครับอดัมนะครับพี่อดัมสวัสดีครับผมเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยเรื่องนี้ เอฟ ซี นะครับพูดคุยเรื่องนี้ อ่ะเอาจริงๆ เอฟ ซี นะผมพูดนะ เงินมันไม่ใครไม่เข้าใครออกใครเมื่อลูกชายเขาทำดีให้ด้วยน่ะ มันดีแต่ปัญหาภรรยามีสิทธิ์ถ้าไม่มีพินัยกรรมภรรยามีสิทธิ์ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกเขาสองคนก็หาคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งบ้าน นะครับและที่ดินและเงินต่างๆเพราะฉะนั้นคุณพี่มีสิทธิ์ได้ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกไปกินเนี่ยอธิบายให้ฟังมีสิทธิ์ไม่ใช่ว่าลูกเขามาทำดีด้วยแล้วแล้วคุณมาใจอ่อนนี่คือปัญหาหลักของคนไทยบางคนนะที่อยู่ประเทศไทยและเห็นลูกชายมาช่วยด้วยทำนู่นทำนี่ต่างๆทำแบบดีด้วยเนี่ยไปมาไปมาปุ๊บแต่ไม่รู้ว่าแผนการเขาคืออะไรนะครับ คุณลำลำไยนะครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณชัยนะครับและทุกท่านที่เข้ามาพอดีค่ะครับสวัสดีครับผม อ่ะ คือคือคือมันมันทุกอย่างโอเคแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ให้คุณพี่ใช้ทนายความในการเดินเรื่องดีกว่านะครับจากสวีเดนค่ะสวัสดีครับผมเนาะขอบคุณมากครับอยู่ที่ไหนบอกด้วยนะ เอฟ ซี นะ เพราะว่า ผมทำแม่งทำแม่งไงไม่รู้ทำดีทุกอย่างทุกสิ่งอย่างนะแล้วคนไทยก็คิดว่าฝรั่งดีกับตัวเองทุกอย่าง เงินไม่เข้าใครออกใคร เอฟ ซี แนะนำว่าให้ใช้ทนายความ ในการเดินเรื่องเป็นผู้รับมรดก ร่วม กับลูกเขาด้วย ตอนนี้ทุกอย่าง happy ending ทุกอย่างเพราะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรกับเขาเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเดินเรื่องจะเป็นผู้รับมรดกผู้เดียว เอกสารที่คุณส่งให้เขามาก็มีหมดแล้ว และมอบอำนาจให้เขาเดินเรื่องด้วยสุดยอดโดยที่คุณไม่รู้เรื่องว่าเขาทำอะไรบ้าง นะครับอย่าไปไว้ใจเยอะ เอฟ ซี อย่าไปไว้ใจเยอะ ผมแนะนำว่าให้คุณใช้ทนายความดีกว่า ทนายความอย่างเดียวทนายความมีหน้าที่เดินเรื่องให้คุณคุณจ่ายเงินให้ทนายความไปอาจจะประมาณสักสี่ห้าพันยูโรแต่มันก็คุ้มเพราะคุณได้บ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินธนาคารของสามีคุณอีกนะครับผม เออ ผมแนะนำให้ทำใน เอฟ ซี นะ อย่าขี้เหนียว ไอ้พวกนี้อย่าขี้เหนียว เอฟ ซี ถ้าคนขี้เหนียวจบเลย ถ้า เอฟ ซี ขี้เหนียวอย่างงู้นอย่างนี้คุณจบ เพราะอะไร เพราะว่า ตอนนี้คุณมอบอำนาจให้เขาเดินเรื่องไปแล้ว ยังไม่ได้สละสิทธิ์โชคดีอย่างหนึ่งยังไม่สละสิทธิ์ดีนะที่เขาบอกโอ้เดี๋ยวผมโดนมอบอำนาจเองส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจัดการเองแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เงินจะไม่เข้าใครออกใครจริงๆ ทนายความอย่างเดียว ที่เดินเรื่องให้คุณ เสียเงินเสียแต่ทนายความเดินเรื่องให้คุณได้สิทธิของคุณบ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินธนาคารได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกอย่างได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเงินของลูกค้า และการเดินเรื่องเงินไม่ไม่ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บมันได้เลยมันต้องมีเลขที่บัญชีเขาทำผิดแล้วเลขที่บัญชีต้องมีใบรับรองจากธนาคารมีไหมยังไม่มีค่ะส่งไปแล้วเอกสารส่งไปแล้วแต่ไม่มีใบรับรองธนาคารมันต้องใช้ใบรับรองธนาคารของประเทศไทยด้วยยืนยัน คุณนกสวัสดีครับผม มันต้องมีใบรับรองจากธนาคารว่านี่งานใบเงินของเกษียณของสามีจะเข้าธนาคารของคุณที่ประเทศไทยต้องใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือนถึงจะได้เงิน แต่นี่ใบรับรองก็ไม่มีใบนี้ก็ไม่มีอ่ะ ใบแต่งงานก็ไม่ส่งไปให้แล้วมันจะได้เมื่อไหร่ อันนี้ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยต้องเข้าใจ คุณไม่ต้องมาทำงานกับผมไม่ต้องจ้างคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้คุณสามารถทำเองได้ถ้ารู้ว่ามันได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเลย ผมไม่เคยบอกว่าเฮ้ยถ้าไว้ใจผมทำนะถ้าไม่ไว้ใจอย่าทำ แต่ทั้งงานทีนี้บอกไปก่อนว่าเงินไม่เข้าใครออกใครแล้วคุณยิ่งมอบอำนาจให้เขาไปคุณไว้ใจเขาได้ไหมว่ามอบอำนาจให้ลูกชายเขาทำเนี่ยไว้ใจได้ไหม ไอ เอฟ ซี ผมถามเนาะ เราอยู่คนต่างประเทศเขาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีคุณอยู่ประเทศไทยคุณมอบอำนาจให้เขาจัดการน่ะเพราะอะไร รู้ไหมเพราะอะไรเพราะไม่อยากจ่ายเงินไม่อีกแล้วคุณชัยไม่อยากจ่ายเงินก็ถูกต้องไงผมพูดหนึ่งไม่อยากจ่ายเงินสองคิดว่าฝรั่งดีทุกคน เรื่องนี้มันไม่เข้าใครออกใครเงินไม่เข้าใครออกใครเพราะมีบ้านมีทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆอันนี้แนะนำว่าให้ใช้ทีมงานทนายความดีกว่า นะครับผม อย่าไปให้เขาทำ ยกเลิกใบสัญญาซะจ้างทนายความเดินเรื่องให้เราแบบสบายใจฉันจ่ายให้ทนายความไปแล้วนะแต่ฉันได้สิทธิของฉัน จะดีกว่า แต่ไม่ใช่ว่ามาไม่ใช่ว่าเออใช้ลูกชายไปและมอบอำนาจลูกชายทำทำทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็เซ็นไปด้วยตอนนี้ต้องยกเลิกให้ทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ดีที่สุดและผมแนะนำว่าใช้อย่างเดียวทนายความถ้า เอฟ ซี จะใช้ให้ผมเดินเรื่องผมบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเดินเรื่องเงินไม่ไม่ผมทำให้ หกหมื่น บาทให้เอกสารครบ เดินเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง แปดหมื่น บาทสำหรับผมนะ แปดหมื่น บาทไม่รวมค่าทนายความก็คือเราประสานงานให้อาจจะเป็นปีสองปีแล้วแต่ประสานงานจนจบงานปีหนึ่งประมาณหนึ่งปี นะครับจบงานแต่คุณคุ้มอ่ะได้เงินอ่ะ อันนี้ต้องเข้าใจใน เอฟ ซี นะ ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรไม่อยากเสียไม่ไม่อยากเสียเงินเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ดีแล้วแล้วคุณจะไปเชื่อเพื่อน เพื่อนบอกมึงจะไปจ้างทำไมเนี่ยเขามาทำให้เราดีแล้วไม่ต้องเสียเงินเลยก็คำความคิดอย่างนี้แหละ คุณถึงไม่มีอะไรแล้วทำไมลูกชายเขาไม่บอกว่าบ้านมีบ้านมีทรัพย์สินเงินทองมีอะไรต่างๆอยู่ที่นั่น คุณเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายมีสิทธิ์ได้สิทธิ์นี้ถ้าไม่มีพินัยกรรมก็มีสิทธิ์ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดีเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขายังไม่ทำพินัยกรรมเลย แต่คุณก็เชื่อลูกชายแล้วพอคุยไปคุยมาอืมยังไงดีนะก็ไปถามคนนี้ถามคนนี้ผลสุดท้ายก็โดนเข้ามาผมบอกคุณพี่ พินัยกรรมเขาทำไหมทำแต่ว่ามันขาดเอกสาร สองสาม ใบอันนี้ต้องส่งให้ค่าปรึกษาห้าร้อยบาทเอง นะครับผมก็บอกไปแต่ทั้งนั้นทั้งนี้คุณพี่ใช้ไว้ใจลูกชายเขาได้หรือเปล่าผมบอกกี่ครั้งคุณพี่ไปดูคลิปของผมว่าลูกชายนะครับผมปั่นป่วนมากแล้วก็ว่าโกงแม่เลี้ยงตัวเองกี่คนแล้วล่ะ ถ้าคุณอยากเป็นอย่างนั้นก็ปัญหาของคุณ แต่ถ้าคุณไม่อยากเป็นอย่างนั้นผมแนะนำว่าใช้ทนายความดีที่สุด จ่ายเงินแต่คุ้ม เงินเข้าบัญชีของคุณคุ้ม อย่าเสียยายเงินเรื่องพวกนี้ โอเคไหมครับผม ประมาณนี้ด้วยกัน เนาะ โอเคครับ เอฟ ซี ทุกท่านผมคิดว่าความรู้นี้สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยและต่างแดนเก็บเซฟ คลิปนี้ไว้แล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสุสันนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมฟังแล้วก็กราบสวัสดีครับผม